หลวงปู่บาอาจาริยังขอวันทนังจิตตั้งน้อม ยกยอพระคุณทุนเทินถึงเก้ากระหม่อมให้แสงพระธรรมล้อมถึงจอมเกศา เราสาธุชนเราทุกคนพร้อมหน้าทั้งปวงจิตจาต่างมาด้วยใจ ทั่วไทยเหนือกลางใต้อีสานเชื่อมศรัทธาสัมพันธ์มั่นในความดี พระคุณเจ้า จอมเมาลีจำรัดเฟืองรัศมีเป็นที่เลื่อมใส แสงพระธรรมนำสองใสเรื่องรองของอาณา ปัดป้องโพยภัยอันตรายหลับลา ทั้งปวงโลกาบ่มากำกลายทุกโศกเข็นดับกระเด็นมวยมาลายสเนียดจันไรห่างหายโดยดี บารมีเป็นสีสุวรรณชัยเกลือกองเกียรติยาวไปเราได้สรรเสริญ
เพราะว่ามีบุญจึงได้เห็น ผู้มีบุญอันทำไว้ในก่อนได้แก่ ผู้มีกุศลอันสั่งสม คือมีอธิการ อันทำไว้ ปรารภของพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพระพุทธเจ้า และพระขีณาสพ ในชาติที่ล่วงมาแล้ว เมื่อบุคคลเหล่านั้น มีกุศลมูลพอกพูนขึ้นแล้ว พอได้สดับเทศนาของพระพุทธเจ้า หรือพระสาวกของพระพุทธเจ้า ย่อมบรรลุพระอรหันต์ด้วยกุศลมูลนั้นๆแล เพราะฉะนั้น ความที่บุคคลเห็นปานนี้มีบุญ อันทำไว้ในก่อน จึงตรัสว่าเป็นมงคลนั่นเอง พระพุทธเจ้าตรัสว่า บุญญานิ ปะละโลกัสมิง ปฏิฏฐาโหนติ ปานินัง บุญอันทำไว้ในก่อนนี้ถือเป็นเสบียงที่ติดตัวมนุษย์ไปสู่ภพภูมิข้างหน้า บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกหน้า การทำทานรักษาศีลและการเจริญภาวนา เป็นพื้นฐานแห่งความสุขที่แท้จริง ทานที่ให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ให้โดยไร้ข้อแม้และเงื่อนไข จะเป็นเหตุทำให้พรั่งพร้อมด้วยโภคทรัพย์สมบัติ ศีลที่ตั้งใจรักษาไม่ให้ด่างพร้อย จะเป็นเหตุให้เป็นผู้มีรูปกายงดงาม สดชื่นแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน ภาวนาที่ทำอย่างถูกวิธีและสม่ำเสมอ จะทำให้สมบูรณ์ด้วยสติและปัญญา และยังเป็นทางมาแห่งการเข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด เมื่อเราทำบุญกุศลไว้แล้ว ผลบุญที่เราทำไว้ในอดีต ก็ติดตามเราไปในโลกอนาคต และตัวเราก็ย่อมได้เสวยผลานิสงส์จากบุญนั้น คนอื่นๆที่ไม่ได้ทำไว้ ก็ไม่อาจได้รับส่วนแห่งบุญนั้น ดังสุภาษิตอีสานที่ว่า เพิ่นว่าบุญบุญนี้ บ่มีไผสิปันแจกกันได้แล้ว บ่ฮ้อนแหกเคิงได้ คือไม้ผ่ากลาง คือจักเฮากินข้าว เฮากินเฮาก็อิ่ม บ่ฮ้อนไปอิ่มท้อง เขานั่นบ่กินได้แล้ว